สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า เวฟ125ขายราคาจริงๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อยากรู้นะครับว่าโปรโมชั่นเดือน กรกฎาคมนะ2566นะว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ที่ลงให้นี่จะเป็นสีขาวเบาะแดงนะครับเป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะสีแดงนะครับวันนี้ก็อัปเดตราคาให้นะอันนี้คือราคาจริงนะครับราคาขายสดรวมจดทะเบียนนะครับแต่ว่าร้านของผมนะฮะอยู่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆก็ คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับร้านอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ราคานี้คือราคาพร้อมจดทะเบียนนะฮะลูกค้าสามารถมารับเองก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ ทางร้านส่งให้ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าส่งก็เราก็จะส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับผมนะฮะเพราะว่ามีแค่ ไปรษณีย์นะครับที่รับส่งนะครับส่วน ลูกค้าจะมารับเองนะฮะก็คือได้ราคาที่ผมลงนี่เลยนะครับราคา พร้อมจดทะเบียนนะครับตัวนี้มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะเป็นสีขาวเบาะแดงตัวนี้นะฮะหรือ โทนจดทะเบียนจะเป็นสีขาวแดงนะครับแล้วก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะฮะสีดำเทาแล้วก็ สีแดงเทานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆสอบถามเข้ามานะครับว่าตอนนี้ราคาเวฟ125ตัว ล้อแม็กนะครับราคาขายจริงนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับรวมจดทะเบียนเลยนะครับปี 2023 เดือนกรกฎาคม 2566 นะฮะ ตัวสีขาวเบาะแดงตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ จ่าย 57,602 บาทนี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนร้านผมนะฮะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมารับเองที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ ทางร้านส่งให้ก็ได้นะครับของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับผมนะ เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 57,602 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับเวฟ125ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะสีขาวแดงตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนนะครับถ้าชอบสีขาวนะฮะแดงก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีก3สีนะครับก็จะมีสี ดำเทาแดงเทานะครับแล้วก็สีที่ขายดีนะครับก็จะเป็นสี เทาน้ำเงินนะส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเบาะแดงนะฮะขาวเบาะแดงนี่ก็สวยนะครับก็จะเป็นสี ออกเงานะครับ นี่ฮะก็จะเป็นสีเงานะฮะส่วนแดงตรงนี้จะเป็นแดงใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ฮะสีแดงออกแดงเข้มนะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นระบบไมค์แบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะไมค์ตัวใหม่นะครับเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเข้มแล้วก็ สีขาวเงานะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ที่ยังเหลือก็จะเป็นนี่ฮะ 2023 ที่เป็นยังเหลือเบาะแดงก็จะเป็นสีขาวนี่แหละครับผมฮะเบาะสีแดงแล้วก็ตัดสีดำนะนอกนั้น ก็จะเป็นเบาะดำ2สีนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะสีน้ำเงินดำก็จะเป็นสี เทาน้ำเงินนะครับผมนะเนี่ยสวยนะครับผมว่าสวยนะครับสีนี้นะก็จะออกลื่นๆนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะครับแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้นะฮะ ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยากจะผ่อนก็ได้นะครับตอนนี้จ่ายรับรถอยู่ที่500นะครับ550 บาทออกรถได้เลยนะครับสำหรับเวฟ125นะครับก็ผ่อนตาม เซเว่นนะฮะก็จะเป็นระบบไฟแนนซ์นะฮะแต่ว่าทางร้านนะครับเขาก็จะมีส่วนลดให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นเงินผ่อนนะครับก็คือถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะทางร้านก็จะมีเป็น gift voucher นะครับหรือว่าส่วนลดให้อีก 10,000 บาทนะครับสำหรับตัวเวฟ125นะครับ ก็คือ 10,000 บาทนี่ลูกค้าจะสามารถเอาไปเป็นเงินดาวก็ได้นะครับจะทำ เป็นเงินสดก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นค่างวดก็ได้นะครับทางร้านเขาจะแถมให้ 10,000 บาทนะครับส่วนราคาเงินสดก็จ่ายรับรถพร้อมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 57,602 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าร้านนี้ขายจริงหรือเปล่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับร้านก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับขายจริงนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามนะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับอันนี้ก็จะเป็นไลน์ผมเองนะครับอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆแอดไลน์เข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าก็จะพยายามตอบไปเรื่อยๆนะครับผมนะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 เหมือนกันนะครับ เนี่ยตัวนี้ถ้าใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผมนะตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่ใบละ371 บาทนะครับส่วนกันลาย170กว่าบาทนะครับ อันนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับเนี่ยไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ ผมว่าเบาะแดงนะฮะตัดดำแล้วก็ขาวก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับนี่ฮะผลิตวันที่ 5 กรกฎาคมส่วนวันนี้วันที่ 10 นะฮะรถมาถึงนะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับส่วนมากเวฟ125นี่จอดร้านนะไม่ถึงอาทิตย์นะฮะก็จะขายได้นะครับ บางคันนะครับก็จะเป็นรถที่จองไว้นะครับส่วนสีขาวนี้ ลูกค้าก็โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับก็กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะฮะหลายคนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีเทาน้ำเงินนี่ลูกค้าจองไว้ประมาณ10กว่าวันรถมานะฮะลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วก็ รอจ่ายตังค์นะครับแล้วก็รอส่งลูกค้านะครับนี่ฮะ ลูกค้าก็ทำสัญญารอแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนี่ ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเห็นบางคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าราคาสูงกว่านี้นะครับบางคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับราคา ถูกกว่านี้นะครับที่ผมลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี้ ไปเทียบนะฮะแล้วก็ไปสอบถามในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับว่า เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าไปสอบถามและราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านก็ได้นะครับหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนะครับไม่ไกลจากบุรีรัมย์มากนะจะมารับเองก็ มาจ่ายรับรถอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ แต่ว่าคนนอกพื้นที่นี่จะผ่อนไม่ค่อยผ่านนะครับผมนะเพราะว่าสินเชื่อเขาไม่ค่อยปล่อยนะครับแต่ว่าคนในจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีของแถมให้อีก 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนี่ก็สามารถจะเอาไปเป็นเงินดาวน์ก็ได้นะครับเอาไปเป็นค่างวดก็ได้นะฮะหรือว่าจะรับเป็นเงินสดก็ได้นะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามนะฮะข้างหลังนี่เป็นล้อแม็กนะฮะยางนี่ใหญ่มากนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับสายบรรทุกนะฮะหรือว่าวิ่งงานนี่ผมว่า ยางใหญ่อย่างนี้ขับดีนะฮะนิ่มด้วยนะครับขนาดยางหลังนี่ 2.75 นะครับผมนะถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ใช้งานยาวๆนะผมว่านี่ ขับเคลื่อนด้วยโซ่แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับจะใช้งานดีมากทนแรงแล้วก็ประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์4ระดับนะก็คือ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ถังนะฮะใหญ่นะครับจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตร อยู่บอกก็ใหญ่นะครับใส่ของได้เยอะด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันนี้ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับแล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนี่ 56,500 นะครับอันนี้คือราคา ที่ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราก็จะมีค่าทะเบียนค่าพรบของเราก็ขายอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ ในส่วนของประกันรถหายนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากทำก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะครับอันนี้เราไม่บังคับนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ถ้าอยากทำก็จ่าย950 บาทนะครับส่วนเงินดาวก็ฟรีดาวนะครับมีส่วนลดให้ 10,000 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ